คือท่านก็อยากจะบอกว่าพระพุทธเจ้านี้แสดงทั้งสมมุติเทศนาและปรมัตถเทศนาบางกลุ่มก็ปฏิเสธสมมุติบางกลุ่มก็ปฏิเสธปรมัตถ์ซึ่งการปฏิเสธอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่า สร้างความเสียหายให้แก่คำสอนเหมือนกันเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นฉลาดทั้งสมมุติฉลาดทั้งปรมัตถ์ท่านโบราณอาจารย์ทั้งหลายท่านกล่าวเรียบเรียงเป็นคาถาประพันธ์ไว้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐกว่าผู้สอนทั้งหลายคือประเสริฐกว่าครูทั้งหมดเนี่ยนะได้ตรัสสัจจะเอาไว้สองประการสัจจะคือความจริงเนี่ยนะความจริงมีอยู่สองประการคือความจริงโดยสมมุติกับความจริงโดยปรมัตถ์ความจริงโดยสมมุติเรียกว่าสมมุติสัจจะความจริงโดยปรมัตถ์เรียกว่า ปรมัตถสัจจะ เพราะฉะนั้นความจริงนี้ไม่มีสัจจะอย่างที่สามเช่นทิฏฐิสัจจะนี้ไม่ใช่แน่นอนอันนั้นจริงในความเห็นพระพุทธเจ้าไม่สอนจริงในความเชื่อก็ไม่สอนพระองค์สอนแต่ความจริงที่ชาวโลกเขารู้กันกับความจริงที่เป็นสาระเป็นแก่นเป็นแท้เรียกว่าปรมัตถสัจจะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่าสมมุติสัจจะเช่นสัตว์บุคคลหญิงชาย เป็นต้นเรียกว่าสมมุติสัจจะปรมัตถสัจจะคืออนิจจังทุกขังอนัตตาขันธ์อายตนะธาตุสติปัฏฐานเป็นต้นเรียกว่าปรมัตถสัจจะเพราะสัจจะที่จริงแท้ไม่มีอย่างที่สาม พระพุทธดำรัส เกี่ยวกับสมมุติสัจจะก็ชื่อว่าเป็นสัจจะเพราะเป็นเหตุที่เป็นสมมุติของชาวโลกชาวโลกเขาพูดกันนะว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ก็เป็นความจริงของชาวโลกที่เขาใช้กันอยู่ ส่วนพระพุทธดำรัสที่เกี่ยวกับปรมัตถ์ก็ชื่อว่าเป็นสัจจะเพราะเป็นเหตุที่เป็นความจริงของธรรมทั้งหลายความจริงของธรรมที่เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตธรรมธรรมที่เป็นขันธ์อายตนะธาตุเป็นต้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสำหรับพระโลกนาถ พระผู้เป็นที่พึ่งของโลกผู้ศาสดาผู้ทรงฉลาดในโวหารเทศนาตรัสถึงสมมุติ ถึงตรัสเช่นนี้มุสาวาทก็ไม่เกิดขึ้นแก่พระองค์ พระองค์พูดอย่างนี้ไม่ใช่เป็นนี่สัตว์บุคคลหญิงชายเป็นต้นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการมุสาวาทไปเปล่าๆไม่ใช่นะเพราะก็เป็นความจริงที่มีอยู่ในโลกความจริงของชาวโลกที่สมมุติกันขึ้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่สมมุติกันขึ้นทั้งหมดเลยนะระเบียบแบบแผนวัฒนธรรมประเพณีหลายๆเรื่องนี่เป็นสิ่งที่สมมุติกันขึ้นแต่ถามว่าดีไหมมีประโยชน์ไหมก็บอกว่าดีและมีประโยชน์ ฉันใดก็ดีสมมุติสัจจะที่พูดก็เหมือนกันบางทีก็เกื้อกูลต่อการแสดงวินัยบัญญัติของพระพุทธเจ้าหรือบางทีก็เกื้อกูลต่อการแสดงพรหมวิหารแต่ในเนี่ยกล่าวถึงเหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสบุคคลกถาหรือตรัสสมมุติกถาด้วยเหตุ8ประการ บุคคลกถาสมมุติกถาเนี่ย เหตุ8ประการที่พระองค์ตรัสขึ้นหนึ่ง เพื่อแสดงหิริโอตตัปปะสอง แสดงความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตนเนี่ยนะกรรมัสกตาทีปนัตถังเนี่ยนะแสดงเรื่องสัตว์มีกรรมเป็นของของตนสามแสดงว่าการกระทำนี้เป็นของเฉพาะตัวสี่แสดงถึงอนันตริยกรรมห้าแสดงพรหมวิหารหกแสดงถึงปุพเพนิวาสานุสติญาณเจ็ดแสดงถึงทักขิณาวิสุทธิแปดไม่ละทิ้งสมมุติของชาวโลก อธิบายโดยลำดับว่า ถ้าหากว่าพระองค์ตรัสว่าถ้าหากว่าพระองค์ตรัสว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายละอายแก่ใจอยู่เกรงกลัวต่อบาป มหาชนก็ไม่เข้าใจพากันพิศวงงงงวยโต้แย้งวันนี้อะไรกันขันธ์อายตนะธาตุ หิริมีหิริขันธ์ธาตุอายตนะละอายแก่ใจโอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาปมีด้วยหรือ ฟังแล้วงงไปหมดเลยนะขันธ์ธาตุอายตนะมีหิริโอตตัปปะขันธ์ธาตุอายตนะอายชั่วกลัวบาปเอ๊ะขันธ์ไหนอายชั่วกลัวบาป ธาตุไหนอายชั่วกลัวบาป เอ๊ะ ธาตุไหนอายชั่วกลัวบาปฟังแล้วงงไปหมดเลยใช่ไหม แต่ถ้าพระองค์ตรัสว่าบุรุษนะนายกนายขอกษัตริย์พราหมณ์เทพมารผู้ชายผู้หญิงกษัตริย์พราหมณ์เทวดามารเนี่ยเขาละอายแก่ใจ ในการทำชั่วเขาเกรงกลัวต่อความชั่ว นะหรือเช่นเนี่ยพระอานนท์เนี่ยมีหิริโอตตัปปะแรงกล้ามากเป็นต้นเนี่ยมหาชนฟังแล้วก็เข้าใจ ไม่พิศวงงงงวย ไม่โต้แย้งเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสบุคคลกถาหรือสมมติกถาเพื่อให้เห็นถึงหิริโอตตัปปะเช่นบุคคลนั้นเขาอายชั่วกลัวบาปบุคคลนั้นเขามีหิริโอตตัปปะ ผู้ชายคนนั้นเขาเกรงชั่วกลัวบาปผู้หญิงคนนี้เขาละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อบาปฟังแล้วเข้าใจเลยใช่ไหม แต่ถ้าบอกว่าขันธ์ธาตุอายตนะนี่อายชั่วกลัวบาปเหลือเกิน ขันธ์ธาตุอายตนะไปเห็นขันธ์ธาตุอายตนะอายชั่วกลัวบาป เป็นยังไง ทะเลาะกันแน่เลยนะไอ้เรื่องง่ายๆทำให้มันยากไปหมดเลยว่างั้นเถอะ โดยที่สุดบอกว่าขันธ์ธาตุอายตนะสวัสดีขันธ์ธาตุอายตนะ นะฟังแล้วทะเลาะกันแน่นะ นั่นก็อย่าละเลยภาษาของท้องถิ่น <laughs> อย่าละเลยภาษาของโวหารที่เขาใช้กัน มันข้อแรกเลยเหตุผลอันแรกที่พระพุทธเจ้าตรัส ถึงสมมุติกถาพูดถึงหญิงชายบุรุษกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรเป็นต้นเพื่อให้เห็นหิริโอตตัปปะให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องการอายชั่วกลัวบาปเท่ากับแสดงอะไรรู้ไหม แสดงเรื่องศีล ศีลเนี่ยถือว่ามีหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้ศีลมีหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้ความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อบาปเกรงกลัวต่ออกุศลเกรงกลัวต่อผลของบาปอกุศลเป็นเหตุใกล้ให้เกิดศีลนั้นพระองค์แสดงหิริโอตตัปปะก็ได้กล่าวสมมติเนี่ยนะว่าละอายใจเหลือเกินที่ต้องอะไร ละอายใจเหลือเกินที่จะต้องพูดคำไม่ดีกับพ่อ ละอายใจเหลือเกินที่จะต้องไปตำหนิแม่เนี่ยนะละอายใจเหลือเกินที่จะต้องไปแสดงกิริยาอาการต่างๆที่ไม่เหมาะสมในบุคคลที่เป็นที่ตั้งแห่งความเคารพเช่นลุงป้าน้าอาหรือผู้ชายเนี่ยไม่สมควรทำกิริยาอาการอย่างนี้ต่อหน้าผู้หญิงเป็นต้นถ้าทำเหล่านี้เพื่อให้เกิดหิริเกิดโอตตัปปะขึ้น อันนี้เหตุผลข้อแรกที่พระองค์ตรัสสมมุติกถา ส่วนเหตุผลที่สองก็แสดงกรรมสกตาเนี่ยนะแสดงความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตนเพราะถ้าพูดว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนขันธ์ห้านะมีกรรมเป็นของของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าทำกรรมอะไรไว้ขันธ์ห้าก็จะรับผลของกรรมนั้นถ้าขันธ์ห้าเป็นบุญขันธ์ห้าที่เป็นขันธ์ห้าก็จะรับถ้าขันธ์ห้าทำบาปขันธ์ห้าก็จะรับ อายตนะนะมีกรรมเป็นของอายตนะเองอย่างเงี้ยนะฟังแล้วเข้าใจไหม ฟังแล้วงงไปหมดนะแต่ถ้าพระองค์ตรัสว่าพวกเราทั้งหลายแต่ละคนทุกคนเนี่ยนะทุกคนทั้งหญิงทั้งชายทั้งบุรุษกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเขาทำกรรมอะไรก็ตามกรรมนั้นแหละเป็นสมบัติของเขาเนี่ยนะถ้าเขาทำชั่ว เขาก็รับผลที่ไม่ดีถ้าเขาทำดีเขาก็ รับผลที่เป็นความสุขไปที่พระองค์ตรัสบอกว่าพวกท่านทั้งหลายถ้าท่านกลัวต่อทุกข์ท่านอย่าทำชั่วถ้าท่านทำชั่วต่อให้ท่านเหาะหนีท่านก็ไม่พ้นจากความทุกข์ ท่านทั้งหลายถ้าท่านปรารถนาความสุขท่านจงเจริญกุศลให้มากกุศลที่คอยรอรับท่านเหมือนกับญาติผู้มีใจดีรอรับท่านฉะนั้นท่านการอุปมาเปรียบเทียบเหล่านี้เพื่อให้เห็นว่า หมู่สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน แต่บอกว่าขันธ์ธาตุอายตนะทำกรรมมาเมื่อ20ชาติที่แล้วขันธ์ธาตุอายตนะตอนนี้รับกรรมแล้วนะ ฟังแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมแต่บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตเนี่ยนะเมื่อสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ไปทำกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นกรรมเหล่านั้นได้มาให้ผลในตอนนี้เช่นกรรมอะไรบ้างพระองค์ก็แสดงไปเนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ยนะ เพราะการกล่าวสมมุติกถาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไรเพราะวัตถุประสงค์ของการแสดงทั้งหมดก็เพื่อละอะไรละโมหะละบาปและละอกุศล เหตุผลที่สามก็คือเพื่อแสดงถึงการกระทำเฉพาะตัวว่า แต่ถ้าบอกว่ามหาวิหารเวฬุวันเนี่ยขันธ์ธาตุอายตนะสร้างไว้เชตวันก็ขันธ์ธาตุอายตนะสร้างไว้ โคสิตารามก็ขันธ์ธาตุอายตนะสร้างไว้เนี่ยนะ ฟังรู้เรื่องไหม ยากแต่ไปบอกว่าเวฬุวันเนี่ยพระเจ้า พิมพิสารมอบถวายฟังแล้วเข้าใจเลยนะเชตวันเนี่ยอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวายโคสิตารามโคสิตะเศรษฐีสร้างถวายเป็นต้นถ้าฟังอย่างนี้เขาฟังแล้วเข้าใจเลยแต่ถ้าบอกขันธ์ธาตุอายตนะเนี่ยนะสร้างวิหาร หรือถ้าแบบปรมัตถ์สุดๆอีกก็บอกขันธ์ธาตุอายตนะสร้างขันธ์ธาตุอายตนะให้ขันธ์ธาตุอายตนะเข้าไปอยู่ รู้เรื่องไหม ขันธ์ธาตุอายตนะนะเพาะปลูกขันธ์ธาตุอายตนะเพื่อจะให้ขันธ์ธาตุอายตนะบริโภคผลบริโภคขันธ์ธาตุอายตนะอีกนะ ฟังแล้วทะเลาะกันแน่มันก็บอก การแสดงว่าทุกอย่างนี่เป็นของเฉพาะตัวนะเป็นการกระทำของคนเฉพาะตัวเช่นว่าเนี่ยเป็นผลงานของใคร ก็จะบอกถูกว่าเป็นของของใครนะใช่ไหมนี่ผ้าของใครนี่บ้านใคร นี่เป็นที่นาของผู้ใด เป็นต้นฟังแล้วเข้าใจทันทีเพราะเป็นการแสดงถึงการกระทำเฉพาะตัวไม่งั้นทุกคนก็ปัดความผิดออกไปใช่ไหมจะรับแต่ความชอบเนี่ยนะนี่การแสดงถึงการกระทำเป็นของเฉพาะตัวก็จะได้รับผิดชอบกันถูกต้อง เหตุผลที่สี่นะที่แสดงปุคคลกถาแสดงบุคคลกถาหรือสมมุติกถาเพื่อให้รู้อนันตริยกรรมเพราะถ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำเลือดพระพุทธเจ้าให้ห่อทำสงฆ์ให้แตกแยกกันเนี่ยจะเข้าใจไหม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขันธ์ธาตุอายตนะฆ่าแม่ไปแล้ว ขันธ์ธาตุอายตนะกำลังฆ่าพ่ออยู่โน่นน่ะพระอรหันต์ถูกขันธ์ธาตุอายตนะทำลายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ขันธ์ธาตุอายตนะกำลังทำสงฆ์ให้แตกกันรู้เรื่องไหม ยากแต่ไปบอกว่าเนี่ยนะ พระเจ้าอชาตศัตรูฆ่าพ่อ นายช่างแก้วฆ่าพระอรหันต์ พระเทวทัตทำเลือดพระพุทธเจ้าให้ห่อ พระเทวทัตทำสงฆ์ให้แตกกันฟังแล้วเข้าใจเลยใช่ไหม นั้นผู้ที่ทำอนันตริยกรรมเนี่ยหมายถึงเน้นไปที่ตัวบุคคลไม่ได้ลักษณะที่เป็นกล่าวลักษณะปรมัตถ์ฉันก็จะได้รู้ว่าอนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์มันมีทุกข์มีโทษอย่างนี้อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างตามบุคคลนี้เพราะบุคคลนี้เป็นผู้มีจิตประทุษร้ายฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์เป็นต้นก็จะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เหตุผลอย่างที่ห้าก็เพื่อจะแสดง พรหมวิหารว่าแต่ถ้าไปเทศว่าโอ้ขันธ์ธาตุอายตนะนี่มีเมตตาเหลือเกิน ขันธ์ธาตุอายตนะมีเมตตาต่อสัตว์ ขันธ์ธาตุอายตนะนั้นมีกรุณาต่อสัตว์ขันธ์ธาตุอายตนะมีมุทิตาต่อขันธ์ธาตุอายตนะ ได้เรื่องไหมอย่างนี้ไม่ได้เนาะมันแต่ถ้าบอกว่าโอ้อย่างเช่นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเมตตาวิหารีบุคคลพระองค์เนี่ยอยู่ด้วยเมตตาพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีมหากรุณาพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีมุทิตาเนี่ยนะอย่างพระองค์ตรัสว่าหมู่ภิกษุเหล่านี้เป็นผู้อยู่ด้วยเมตตาหมู่ภิกษุเหล่านี้อยู่ด้วยกรุณาหมู่ภิกษุเหล่านี้อยู่ด้วยมุทิตาหมู่ภิกษุเหล่านี้อยู่ด้วยอุเบกขาเป็นต้นฟังแล้วเข้าใจทันทีเพราะฉะนั้นการแสดงสัตว์บุคคลเนี่ยเพื่อให้รู้อะไรรู้ในความอยู่ด้วยเมตตาอยู่ด้วยกรุณาและอยู่ด้วยมุทิตาอุเบกขาความที่แสดงให้เห็นชัดถึงการเจริญพรหมวิหารกล่าวถึงบุคคลผู้เจริญพรหมวิหารและอารมณ์ของการเจริญพรหมวิหารเพราะว่า เมตตาเนี่ยนะมีปิยมนาปะสัตว์เป็นอารมณ์เพราะผู้ที่เจริญเมตตานี่ปรารถนาว่าขอสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นที่รักเป็นที่เจริญใจอยู่ด้วยความสุขประสบแต่ความสุขความเจริญหรือเจริญกรุณาก็คือเห็นทุกขิตสัตว์ว่าขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้พ้นทุกข์เถิดถ้ามุทิตาก็คือแสดงความยินดีกับหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ได้รับความเจริญถ้าอุเบกขาก็ปรารภถึงความที่สัตว์นี้มีกรรมเป็นของของตนเนี่ยนะทั้งการแสดงปุคคลกถาปุคละบัญญัติก็เพื่อให้เห็นถึงการเจริญพรหมวิหารธรรม ทีนี้ในหัวข้อต่อไปข้อที่6ก็แสดงถึงการระลึกชาติ ว่าถ้าพระองค์ไปพูดว่าขันธ์ธาตุอายตนะระลึกชาติที่เคยอยู่ในกาลก่อนขันธ์ธาตุอายตนะเมื่อชาติที่20ที่แล้วขันธ์ธาตุอายตนะไปทำขันธ์ธาตุอายตนะที่นั่นฟังแล้วเข้าใจยากใช่ไหมแต่ถ้าพระองค์บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอดีตชาติ เมื่อชาติก่อนโน้นตถาคตมีชื่อว่า อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะแล้วไปทำกรรมเช่นนั้นเช่นนั้นเช่นว่าพระองค์เป็นพระเวสสันดรไปให้ทานณที่นั้นๆด้วยผลแห่งการบริจาคเหล่านั้นเป็นเหตุให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นต้นแสดงอย่างนี้ฟังแล้วเข้าใจเลยใช่ไหม เพราะเพื่อให้เห็นถึง การระลึกชาติปุพเพนิวาสานุสติญาณว่าเมื่อถอยหลังไป1ชาติ2ชาติ10ชาติ100ชาติพันชาติแสนชาติหรือระลึกไปตลอด4อสงไขยแสนกัปพระองค์ชื่อว่าสุเมธบัณฑิตเนี่ยได้เคยออกบวชและได้ตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าเป็นต้นนั้นการระลึกชาตินั้นน่ะก็ต้องอาศัยสมมติกถาในการแสดง ก็ไม่ใช่ปรมัตถชนเลยธงอีกใช่ไหมท่านก็สมมุติถ้าใช้อย่างถูกต้องเหมาะเจาะก็จะทำให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดวิชาเกิดความรู้ได้ ส่วนเหตุผลที่7ที่พระองค์แสดง สมมติกถาก็คือแสดงทักษิณาวิสุทธิความบริสุทธิ์แห่งการให้ทาน เพราะถ้าพระองค์ไปตรัสว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายรับทาน ขันธ์ธาตุอายตนะเนี่ยนะรับเครื่องสักการะรับเครื่องบูชามหาชนจะไม่เข้าใจพากันพิศวงงงงวยโต้แย้งว่านี่อะไรกันขันธ์ธาตุอายตนะรับทานได้ด้วยหรือ แต่ถ้าพระองค์ตรัสว่าบุคคลผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมผู้เป็นพระโสดาบันบุคคลผู้เป็นพระสกทาคามีเป็นต้นเขารับทานเนี่ยนะทานอันนั้นจะมีผลมากมีอานิสงส์มากมหาชนฟังแล้วก็เข้าใจไม่พิศวงงงงวยไม่โต้แย้งไม่งั้นก็ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละทะเลาะกันในการใช้คำเนี่ยนะ ส่วนเหตุผลข้อที่8ที่พระองค์ตรัสถึงปุคละบัญญัติก็คือ ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะไม่ทรงละทิ้งสมมุติของชาวโลก คือถ้อยคำที่ชาวโลกเขาพูดกันพระองค์ไม่ละทิ้งไปหรอกทรงดำรงอยู่ในถ้อยคำของชาวโลกภาษาของชาวโลกในการเจรจาของชาวโลกนั่นแหละแสดงธรรม ก็คือถ้อยคำใดที่เขาใช้กันอยู่แล้วก็อธิบายเพื่อให้เขาเกิดสติเกิดปัญญาเกิดความรู้เกิดความเข้าใจก็ถือว่าเพียงพอแล้วเนี่ยนะไม่จำเป็นจะต้องไปบัญญัติถ้อยคำใหม่ๆเพื่อมาทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นต้น เหตุผลหนึ่งก็คือไม่ละทิ้งสมมุติของชาวโลกเพราะชาวโลกเขาใช้คำว่าสัตว์บุคคลหญิงชายกษัตริย์พราหมณ์เทพสูตรเป็นต้นก็ใช้ไปตามเขาไป เพราะฉะนั้นท่านพระสารีบุตรเนี่ยนะเวลาท่านแสดงธรรมท่านก็ไม่แสดง ให้ขัดแย้งกับ พระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแสดงไปในแนวเดียวกันแสดงไปในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นพระสารีบุตรจึงแสดงธรรมดำรงอยู่ในสมมุติของชาวโลกก็เลยกล่าวว่าบุคคลสี่ประเภทบุคคลสี่จำพวกนั้นคำว่าบุคคลเนี่ยเป็นสมมุติกถาเป็นถ้อยคำที่ชาวโลกเขาไว้พูดคุยกัน